สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วย่ามหิวเนาะ แม่ยายตู่กับมักหิวย่ามใดกับมักหิวย่ามนั้นเนาะค่ะมื้อนี้อยากกินอีกแล้วค่ะปอเปี๊ยะทอดเนาะค่ะเนาะโอ้ยอยากกินหลายมื้อนี้ฝนตกค่ำเนาะ ฟ้าวไปซื้อของมากะ พุ่นน่ะ ไปเก็บผักชะพูมาอีกแล้วผักชะพูใบอีเลิศผักอีเลิศใบชะพูใบชะพลูเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ เอามากินกับ ปอเปี๊ยะทอดค่ะมื้อนี้อยากกินปอเปี๊ยะทอดอีกแล้วค่ะเพราะว่าย่ามแรงเนาะอยากกินเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเลยค่ะว่าสิเฮ็ดแนวใดปอเปี๊ยะทอดก็มีเนาะค่ะ มีวันนี้อยากกินปอเปี๊ยะทอด หมูบดประมาณ2 ขีด ขีดครึ่งเนาะขีดครึ่งเนาะค่ะเนาะ เท่าใดก็เบิ่งแล้วแต่เฮามักใส่ดอกค่ะ หลักๆก็มีหมูบด วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็นี่เลยเห็ดหอมมื้อนี้ใส่เห็ดหอมบักหลายหนึงค่ะจัก10ดอกพุ่นนะดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะแล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะอันนี้ข้าวที่เฮ็ดแต่ข้าวที่แล้วค่ะปอเปี๊ยะนี่หลักๆของมันก็คือต้องเฮ็ดให้เมิดแล้วเมิดค่ะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดบ่เบิดมันสิแข็งแต่มื้อนี้พี่ตู่มีแผ่นใหญ่ พื้นที่น้อยก็เลยเอาน้อยๆมาให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ แล้วก็จะมีกระเทียมพริกไทยเดี๋ยวนี้สะดวกค่ะพริกไทยเป็นซองๆแล้วพี่ตู่ใส่หาซองค่ะรากผักชีกระเทียมค่ะแล้วก็วุ้นเส้นผักมาเป็นสวนค่ะนี่สะระแหน่ผักแพรวใบชะพูของสวนเองแล้วก็ ใบหอมเปรย์หรือใบฝรั่งเด้อค่ะไปเลยจ้าไปผสมกันเนาะพี่ตู่อันแรกพี่ตู่จะตำกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยเข้าไปน้ำกันก่อนเด้อค่ะไปเบิ่งเลยจ้า อันดับแรกพี่ตู่ก็จะตำกระเทียม ตำกระเทียมรากผักชี ตำกระเทียมรากผักชีจ้า ให้เบิ่งช่องมาดามโตสิ คิดว่าเป็นไอเฮ็ดกับข้าวไป เฮ็ดกับข้าวไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ ต่างไล่สดเนาะค่ะนะไล่สดแบบบ่เห็น หน้าตาเนาะเห็นแต่ตอนแรกพอแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ หน้าตาบ่งามบ่สดสวยเนาะจ้ะเนาะพี่ตู่ก็สิให้เบิ่งอันนี้ซื่อๆดอกค่ะ เวลาขณะพี่ตู่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะโอ้กระทะพี่ตู่ตั้งแล้วเนาะ ไอเดี๋ยวนี้สะดวกค่ะพริกไทยเขาโหย กระเทียมพริกไทยเนาะค่ะเนาะ เป็นซองเลยค่ะเดี๋ยวนี้ มาเยี่ยมไหนกับจมให้ฟังเนาะค่ะว่านิ้วล็อกนิ้วล็อกแล้วค่ะ นิ้วล็อกค่ะกดไอ้นี่หลายเนาะค่ะเนาะกดโทรศัพท์หลายนิ้วล็อกกดเป็นปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ยิ่งตะกี้เฮ็ดใหม่ๆเนาะหาชั่วโมงหา ชั่วโมงหาแฟนคลับเนาะค่ะ FC แฟนคลับนี่แหละเนาะค่ะเนาะ โอ้ยตายตาย กดเบิดมือเบิดขึ้นตายแล้วบัดนี้ เฮ็ดแนวไหนเนาะบัดนี้ ใส่กระเทียมไปเลยหลายๆเนาะ มื้อนี้พี่ตู่อยากกินไอ ปอเปี๊ยะเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมแต่ถั่วงอกพี่ตู่เบื่อแล้วค่ะไอ เบื่อถั่วงอกเบื่อไออหย่างเนาะ แครอทนะคะอยากกินเห็ดหอมเวลา ทอดยามใดจิ้มน้ำจิ้มกะ จิ้มน้ำจิ้มกะ คิดถึงเห็ดหอมเนาะค่ะเนาะ โอ้ยตอนพัดแล้วอีกน้ำเนาะ เดี๋ยวเอา ไอ้ นี่ใส่กระทะก่อนเนาะ พี่ตัวเอาหมูใส่กระทะจอกก่อนจ้ะ จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งหมูเนาะค่ะเนาะ ใส่ นี่นะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย1 ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วเนาะแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสไป1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส1 ช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ1 ช้อนโต๊ะ หั่นเห็ดหอมใส่ลงไปเนาะ หั่นเล็กๆจะได้ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะ พี่ตู่จะผัด เห็ดหอม กับ หมูบดเข้าด้วย จ้ะ ถือมือเดียวนะคะเนี่ย เสร็จแล้วพี่ตู่ก็จะใส่ วุ้นเส้นนะจ๊ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปจ้ะ นะคะ แล้วพัน ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้ว เราก็เอามาห่อนะคะ จ้า ค่ะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยค่ะพี่ตู่ก็จะผัดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปห่อกันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เห็ดหอมนะคะ แล้วก็หมูนะคะ เดี๋ยวไปดูการห่อกันอีกทีหนึ่งจ้ะ แล้วเนาะ นี่ค่ะ ไอ้วุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นไอ้ผัดวุ้นเส้นใส่เห็ดหอมเนาะค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่เห็ดหอม ผู้ใด บ่เฮ็ดคือพี่ตู่ก็บ่เป็นหยังค่ะเนาะพี่ตู่สิใส่ไข่เคล็ดลับของ พี่ตู่คนหนองคายเนาะสิใส่ไข่ไปหน่อยนึงจ้ะ เพราะอีหยังเพราะว่า เบิ่งเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆเนาะค่ะเนาะ หมายถึงว่า มันสิบ่ได้กอดกันนะคะวุ้นเส้นสิบ่ได้ สิได้คนง่ายๆนะจ๊ะนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพี่ตู่ก็จะ เอาพริกไทยใส่ที่หลังอีกจ้ะ แล้วแต่เฮาสีมักเนาะค่ะพริกไทย ใส่หลายแล้วแต่เฮาซิมใดค่ะเพราะว่ามันสุกแล้วจ้ะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ตู่สิเอาพริกไทยใส่เมิดเลยนี่จ้ะ มี อย่างนอกเขาเอิญ กระเทียม ได้กินเฮาได้กินผักหลายๆบ่อยากให้เบิ่งหน้าแม่ครัวเนาะอู้ยเหงื่อแตกสังงาง ชึบ ตัวสีใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ เอาเขาออกมาแล้วเขาต้องใส่ฟีดไว้คือเก่าค่ะเดี๋ยว มันแห้ง ชึบ โอ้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  ใส่ช่องฟิตไว้คือเก่าค่ะ เก็บไว้คือเก่าเอาซอแซะ นี่ค่ะ มันมีซิปล็อกไว้เนาะเขาก็ใส่คือเก่าค่ะ จากนั้นก็สิอัน เสียงก็แก๊กก็แก๊กนี่ฮะ นี่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ พี่ตุงก็เสีย นี่ค่ะได้2 อันแล้วจ้ะ ทำกินเองทำใหญ่เบ้งๆเลยจ้ะ จ้า นี่ค่ะ นี่นะคะ อันใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็จะเอาลงไปทอดนะ เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เหลืองกรอบน่ารับประทาน อุ้ยตายร้อน กระบี่มือเดียวนะคะเนี่ย กระบี่มือเดียวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็จะเอาขึ้นแล้วนะ อุ้ยร้อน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  นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ดูไส้ของเขานะคะ เห็ดหอมนะจ๊ะ ไปทานกันเลยนะจ๊ะ ก็ทานกับใบสะระแหน่ ผักแพว ใบชะพูนะคะ โอเคค่ะ หิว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  คนทำหิวแล้วค่ะ ทานกับน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่ยี่ห้อดังๆนี่นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลา <laughs> จะต้องเคี่ยว <laughs> น้ำจิ้มเนาะ เราก็ต้องเอาน้ำง่ายๆ กินง่ายๆเนาะ ผักก็เต็มสวนเลย อยู่ในบ้านเก็บเอานี่ค่ะ สดๆใหม่ๆ กลืนน้ำลายไปด้วยจ้ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ลองทำดูนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ทอดไก่ทอดได้